อ่ะจ๊ะเอ๋ <laughs> สวัสดีครับ เอ่อ Most M ศูนย์ เจ็ด All Solid นะครับ ของเข้ามาพร้อมกับ Transacoustics เอ็ม สี่ พอดีเลย ผมก็เลยจัดการใส่ไฟฟ้าให้เรียบร้อยพร้อม standby นะ พร้อมส่งจะได้ไม่ต้องรอนะครับ เผื่อออเดอร์มาก็ส่งได้เลย เพราะว่าผมส่งให้ให้ช่างเจาะแล้วก็กองไว้แล้ว อ่ะ ผมก็เอามาเล่นเอามาเล่นให้ฟังแล้วกัน เผื่อใครยังไม่รู้จักนะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัสรุ่น Most M ศูนย์ เจ็ด All Solid นะครับ เป็นไม้แท้ทั้งตัว ใช้เป็นหน้าไม้ spruce นะครับ เป็นงานเกลี่ยสีแบบวินเทจ หน้าไม้ spruce เอ่อ European spruce นะครับ ให้เสียงเด้งๆฮะ แล้วก็หลังข้างจะเป็นมะฮอกกานี เออ ใช้เป็นไม้แท้ทั้งตัวนะครับ ไม่มีไม้อัดผสมเลย คอมะฮอกกานี รอบนี้อัปเกรดเป็นคอเพชรมาด้วยนะครับ เออ แล้วก็อัปเกรดอะไรมาอีกนะจำไม่ได้แล้วเว้ย เดี๋ยวนะ อ่า อ๋อไม่ใช่เป็นการอัปเกรดจะเป็นการแก้ไขข้อบกพร่องเรียบร้อยนะครับ ใครที่แจ้งอะไรมาผมฟังหมดนะฮะก็ก็ก็แอบทำเงียบๆแล้วก็โผล่มาให้มันดีไปเลย อย่างตัวนี้โป่งธรรมดามันจะอยู่ที่ สี่เก้าห้าศูนย์ ถ้าติดตั้งตัวนี้แล้วอ่ะมันจะเพิ่ม สองพัน บาท มันจะเป็น หกเก้าห้าศูนย์ นะอันนี้จะเป็น นะจะเป็นราคานี้นะครับ เป็นราคารวมส่งแล้วก็พร้อมของแถมให้ตามปกติ ไฟฟ้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาต่อแอมให้ฟังทีหลังแล้วกัน คือเอาไปใช้ลุยได้ทุกที่เลย จะเอาไว้ cover คือมันมีลำโพงในตัวนะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วย ต่อแอม sound นี่ก็โหดเหมือนกันฮะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ฟังอีกทีหนึ่งเผื่อใครจะเอาไปใช้แบบ cover หน้ากล้อง ลง คอนเทนต์อะไรเงี้ยฮะ คือมันก็ไม่ต้องไปต่ออะไรมากมายเลย แค่แค่เปิดระบบไฟฟ้าเขาก็เนี่ย ผมจะยกตัวอย่างเปิดแค่ระบบไฟฟ้าแล้วเล่นให้ฟังเลย เปิดเสียงแค่ประมาณเปิดเสียงประมาณบ่ายสองนิดเดียวนะครับ เปิดประมาณบ่ายสอง ถ้าดังดังไปมันก็จะแบบ ผมว่ามันดังไป เอาแค่แบบนิดเดียวพอ ก้อมแก้มก้อมแก้มนะ โอเค ผมเล่นให้ฟังสักสักเพลงแล้วกัน ขอเป็นเพลงเก่าๆนะ ผมยังไม่มีเวลาไปเล่นเพลงใหม่ๆเลย อืม มันมี <coughs> มันมีเข้ามาตอนเนี้ย มันมี Dreadnought คอเว้าคอเต็มแต่ โอ เอ็ม อ่ะ รู้สึกว่ามัน พอดีผมเคลียร์แค่ลูกค้าที่จองไว้จนไม่เหลือแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตามมาอีกรอบนึงหลังจากคลิปเนี้ยที่ปล่อยคลิปเนี้ยก็นับไปเลยสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวจะโผล่เข้ามานะครับสำหรับทรง โอ เอ็ม ทรงอื่นนะ แต่ Dreadnought คอเต็มคอเว้ามีเดี๋ยวผมมาเล่นให้ฟังทยอยเล่นให้ฟังแล้วกัน แล้วมาตั้งทำไมเนี่ยโอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยตั้งนี่ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนๆก็มาตั้งแล้วนี่มาตั้งแล้ว จะคว่ำไหม เออได้ไหมเออนี่อ่าเอ้ยเข้าท่าเว้ยเดี๋ยวหาโต๊ะสักอันดีกว่า โอเค อืมเพลงง่ายๆก็ไม่มีให้เล่นเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมเล่นให้ฟังใหม่แล้วกันคาใจเหมือนกันเดี๋ยวจะเล่นให้ลื่นๆนะ ก็เออก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยว สามารถหวดได้ มีเยอะไหม มันยังไม่เยอะมันยังมีไม่เยอะแต่ว่ามันจะตามมาเรื่อยๆเพราะว่าผมแพลนไว้นะครับจะพยายามจะให้มันต่อเนื่องรุ่นนี้ผมจะไม่ให้ขาดเลยผมจะผมจะตั้งใจจะมีจำหน่ายให้ตลอดนะครับอยากให้ปีเดือนนี้เดือนอะไรวะเดือนสิบอีกสองเดือนในสองเดือนนี้ผมอยากจะมีให้จำหน่ายตลอดจนถึงธันวาจนถึงสิ้นปีเอ่อรู้สึกว่า ไม่ได้แล้วมันปล่อยขาดไม่ได้เพราะว่าในระหว่างทางที่ของมันไม่มีถามทุกวันเลยนะครับก็ ผมอยากจะมีนะ โอเคผมฝากรุ่นใหม่ไม่ใช่รุ่นใหม่ <laughs> ผมฝากผมฝากรุ่นนี้ไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับเป็นหนึ่งทางเลือกที่เป็นกีตาร์ all solid ที่เอ่อ เป็นอะไรที่ผม เอ่อเขาเรียกว่าไงอ่าไม่โม้แล้วกันถ้าเกิดว่า อ่าไม่เชื่อลองมาสัมผัสด้วยด้วยตัวเองนะครับที่ร้านผมก็จะอยู่ที่ท่าอิฐนะครับที่ท่าอิฐปักหมุดได้เลยนะครับ Most มิวสิค สาขาท่าอิฐเดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ให้เออปักลิงก์หมุดมาให้ จี พี เอส นะย่องย่องมาก็ได้นะไม่ต้องทักมาก็ได้ walk in เข้ามาเลย ท้าเลยลองมาจับดูครับเราจะรู้นะ เออสายเดิมโรงงานอืมสายสายที่ให้มาเป็นสายทองเหลืองนะผมแนะนำว่าใครอยากที่จะได้สัมผัสดีๆหน่อยเปลี่ยนเป็นสายเคลือบกันสนิมนะครับที่มันเป็นทองแดงผมว่ามันจะ มันจะละมุนมันจะ bright มันจะ เออลองดูแล้วกันผมไม่ได้แบบอยากจะให้แบบหลอกขายบินพ่วงเพิ่มนะแต่ว่า เออมันเป็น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 อะไรที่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 น่าเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดผมเจอกีตาร์แบบเนี้ยที่สายเป็นทองเอ่อเป็นสว่างสว่างเป็นทองเหลืองผมก็จะจับเปลี่ยนหมดนะครับส่วนใหญ่แต่อันเนี้ยผมผมเล่นสายเดิมนะเพื่อให้มันตรงปกนะครับเผื่อใครที่ไม่เปลี่ยนสายพอถ้าเป็นออนไลน์พอของถึงแล้วจับมันจะได้เป็น sound แบบนี้นะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ความละมุนแล้วสัมผัสดีแล้วก็เสียงที่โน้ตจะอิ่มๆหน่อยก็ใส่เป็นสายทองแดงนะครับสายเคลือบผมก็ได้นะครับประหยัดนะฮะสองร้อยแปดสิบเนี่ยเห็นไหมมันก็วนมาที่ขายของอยู่ดีแต่มันก็ทำยังไงได้อะก็แนะนำนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะแบบโอ้ทีเดียวเลยพรีเมียมไปเลยก็ไปซื้อพวก Eraser ใส่นะครับจริงๆหน้าร้านผมก็มีแต่ว่าเอ่อถ้าเกิดใครที่อยู่ออนไลน์เงี้ยออนไลน์บางทีผมไม่มีนะครับ มันออนไลน์ไม่ได้เพราะว่าผมตัด Music Collection มาครับมันแพงแล้วนะแล้วทีเนี้ยเอ่อ จะจะได้แค่หน้าร้านโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันแนะนำเรื่องสาย โอเคฝากด้วยนะครับสำหรับ Most M ศูนย์ เจ็ด All Solid เดี๋ยวผมหยิบทรงอื่นๆมาเล่นให้ฟังนะเท่มากเลยดูดิโคตรสวยเลยนะคือ คือหน้าตามันมันมันไม่น่าจะใช่ ห้าพัน ไม่น่าจะใช่ สี่พันเก้าร้อย อ่ะหน้าตามันน่าจะแบบ โหต้องมี เก้าพัน อืม แปด เก้าพัน ถ้าเป็นยุคก่อนนี่ซื้อไม่ได้นะตายเลยผมว่าต้องมีหมื่นกว่าบาทนะฮะแต่อันนี้ผมมันเป็นแบรนด์ผมนะผมคุมราคาของผมเองได้โอเคไปละ